สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้มีซุปหน่อไม้ส้มค่ะ หรือซุปหน่อไม้ดองนะคะ นี่ค่ะเสิร์ฟกับไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆที่เพื่อนๆชอบนะคะ วิธีทำไม่ยากค่ะ ไปดูกันค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีนะคะ อันนี้คือหน่อไม้ดองที่แม่บ้านต้มแล้วนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ ถ้าอยู่บ้านเราก็น่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ อันนี้แม่บ้านใช้หน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้ดองที่เขาเอามาขายเมืองนอกค่ะ ก็ไม่รู้เขาใส่อะไรมานะคะ ขาวจั๊วซะน่ากลัวเลย ก็ล้างอย่างดีแล้วก็ต้มอย่างดีนะคะ ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่กินเลยก็จะดีกว่า แต่ว่าเนาะอยากกินก็นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริกเป็นหอมแดงเป็นกระเทียมนะคะ แม่บ้านคั่วไว้นะคะ วันนี้แม่บ้านจะใส่เนี่ยค่ะ ของกันตายในครัวทูน่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมซอยแล้วก็ใบขิงนะคะ สำหรับเพื่อนๆใครที่ไม่เคยเห็นใบขิงนะคะ เขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนใบไผ่ค่ะ ก็เป็นพืชตระกูลขิง เป็นตระกูลไพรก็จะใบประมาณนี้นะคะ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา ใครชอบผงชูรสก็ผงชูรส เกลือก็ว่ากันไปนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถ้าสูตรของบ้านแม่บ้านเลย เราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ แต่ว่าใครชอบก็ไม่ว่ากันนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก็มาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่บ้านก็จะใส่นี่ค่ะ เป็นพริกเป็นหอมแดงนะคะ โอ้ยถ้าไม่ลืมนี่ไม่ใช่แม่บ้าน ลืมโน่นลืมนี่เลย ก็จะตำไปนะคะ ใครที่ไม่ชอบใส่น้ำปลา หรือว่าปลาร้าก็ใส่เกลือลงไปได้ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ ตำหยาบๆก็พอค่ะแม่บ้านจะตำประมาณนี้นะคะ พอละ มันก็ใส่ทูน่าลงไปนะคะ เอาน้ำออกนิดนึงนะคะ อุ้ย เอา <laughs> ตำให้เขาฟูนิดนึงก็พอนะคะ แล้วทีนี้เราจะใส่นี่ค่ะหน่อไม้ดองใส่ไปเลย เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ วันนี้มีไข่ต้มด้วยค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ มีมะเขือพวง แล้วก็มีนี่ค่ะ หอมแดงนะคะ นี่ค่ะ รกๆบ้านๆค่ะ ไปค่ะ ยกไปเสิร์ฟกันค่ะ